เอาละครับผมกาสวัสดีครับเราสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้อยู่เกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้จะมารีวิวยับสตัมเม็ดส้มเทนตันโอเวอร์ 120 ตึงๆนะครับผมโอ้โหตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะฮะตัวนี้นะครับผมเป็น ID ของคุณก๊อฟนะฮะขอบพระคุณคุณก๊อฟมากๆเลยที่ส่งมาให้ผมรีวิวนะครับผมนะเดี๋ยวจับยืนคู่กับเอียโร่ดูว่าจะเป็นยังไงตัวนี้เติมเกมรุกสูงทั้งคู่นะคุณดูนะแต่ไม่น่าเชื่อครับผมสามารถขึ้น rank Champion Manager 70 ดาวได้นะฮะที่ผมเพิ่งแจกแท็กติกไปสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี่แหละท่านผู้ชมก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายร้านมีโปรโมชั่นเยอะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันฮะในแผน 4-1-2-1-2 narrow สำหรับตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวนี้นะครับผมนะฝีเท้ามาที่ 156 การยิง 116 การส่งบอล 118 เลี้ยงบอล 149 ตั้งรับมาที่ 207 แล้วก็สร้างร่างกาย 189 นะฮะส่วนสูง 191 เซนติเมตรลูกกลางอากาศนี่คือปลอดภัยหายห่วงอยู่แล้วเท้าที่ถนัดเป็น 35 skill move 2ดาวหลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวตัวนี้อัพเป็นมงนะฮะ work rate เป็นปานกลางสูงแต่สตัมเติมเกมรุกสูงมากนะคนดูนะเข้ามากี่การ์ดกี่ร่างก็คือเติมเกมรุกสูงทุกการ์ดทุกร่างเลยนะฮะส่วนพลังแฝงก็ยังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไรเลยนะครับผมตัวนี้มันเป็นตัวลูกเมียน้อยนะครับผมนะโอ้โหพวกซาลิบาคาบาคาวยับสตัมอะไรพวกเนี้ยพลังแฝงไม่ค่อยมีแต่ AI ดีมากนะผมเดี๋ยวเราไป test AI rank Champion Manager 70 ดาวกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ นี่นะฮะ แท็กติกนี้แจกไปแล้วนะคนดูนะเพิ่งแจกไปสดๆร้อนๆเลยนะฮะแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงใครอยากจะไปดูก็ไปดูได้เลยเด้อ นี่ฮะ 4-3-3 Attack ครับผมสำหรับฝั่งตรงข้ามส่วนของเรามาในแผน 4-1-2-1-2 narrow ฝั่งตรงข้ามได้เคลียร์ก่อนครับผม มาละฮะ CR7 เป็น CR7 ตัวการ์ดใหม่ด้วยนะคนดูนะตัวนี้ก็ manager ยิงจบสกอร์เกือบทุกนัดอยู่แล้วนะฮะเจออย่างบ่อยเลยนะครับผม CR7 เนี่ยยับสตามสังเกตดูเห็นไหมเป็นตัวที่วิ่งไล่บีบไล่ press ดีมากแล้วก็ยังเป็นตัวที่เติมเกมสูงอยู่ดีนะครับผมนะถ้าเปรียบเทียบกันกับทางด้านของเอียโร่เนี่ยเอียโร่กลายเป็นตัวที่เล่นเกมรับไปเฉยเลยนะผู้ชมอันนี้คือจากที่ลองมานะฮะสตัมเป็นตัวไล่เอียโร่เป็นตัวรับครับผมโอ้ CR7 แล้วก็จ่ายมาที่แบ็คแฮมครับผม จังหวะนี้โอ้โห คมกริบนะผู้ชมดูดิเจาะไม่เข้ายิงไกลแม่งเลยฮะคริสเตียโนโรนัลโดนาทีที่12เท่านั้นเองฮะ อย่างคม แล้วไอ้ตัวนี้นี่คือเท้าซ้ายเท้าขวาแทบจะไม่ต่างกันเลยนะคนดูนะในโหมด Head to Head ก็เล่นได้นะฮะ เดี๋ยวดูดิโอ้โหยิงอย่างแรงฮะ นำไปก่อน1-0จาก CR7 ฝั่งเราได้เคลียร์บ้างฮะบ๊อบบี้ชาตันแฟงรายการ กลับมาที่ชาตันครับผม ซาบี้อลอนโซจ่ายออกขวามาจังหวะนี้ขาฟูกระชากขึ้นมาโดนประกบอยู่จ่ายคืนมาฮะที่ซาบี้ดันกริดบอลอยู่ที่ราอูกอนซาเลสครับผมกลับไปที่เคนนี่ดันกริดแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยฮะ1-1จากราอูกอนซาเลสฮะยิงมายิงกลับไม่โกงครับผมยิงจากระยะไกลเหมือนกันนะคนดู โอ้โหดูดิลูกนี้คมกริบครับผม โอ้โหหมดสิทธิ์เซฟเลย ตีเสมอจนได้ฮะนาทีที่20มาดูกันต่อตรงข้ามได้เขี่ยบ้างแล้วฮะบอลอยู่ที่กลางสนามครับผมพาเวลเนตเวด จ่ายไปที่ทางด้านของโรเบโตคาร์ลอส จ่ายมาตรงกลางฮะ CR7 กลับไปที่โรเบโตคาร์ลอสครับผมกระชากขึ้นมาจังหวะนี้ม้วนกลับมาหนึ่งทีจ่ายมาตรงกลางฮะ CR7 หาตัวจ่ายแล้วก็ซัดไกลอีกแล้วฮะเฉียดข้างเสาออกไป เกือบโดนฮะเกือบโดนนะผู้ชม เปิดยามาครับผมที่โบกูตัว บอลอยู่ที่ทางด้านของยับสตัม เนี่ยสตัมล่างนี้ก็เติมสูงนะคนดูนะอย่างที่บอกไปเนาะ เติมสูงทุกการ์ดทุกล่างครับผม ขึ้นชื่อว่าสตัมนะฮะ แน่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แหละคนดูจังหวะที่สตัมกำลังจะไปช่วยคาฟูเพราะว่าคาฟูเติมเกมสูงนะฮะเนี่ยยับสตัมก็จะวิ่งขึ้นไปแล้วก็จะกลายเป็นเอียโร่นะครับผมที่รออยู่ตรงนั้นนะครับผมนะเอียโร่กลายเป็นตัวที่เล่นเกมรับไปเฉยเลยนะผู้ชม ถ้าจับยืนคู่กับสตัมนะเพราะสตัมมันเติมเกมสูงมากสไตล์เดียวกันกับลูซิโอเลยฮะเหมือนกันเป๊ะเลยครับผม โอ้โหแล้วเป็นพี่โดอีกแล้วไงพี่โดการ์ดนี้นี่คือแบบ AI โหดจัดเลยนะครับผม เนี่ยฮะแต่จังหวะออกตัวมันอืดคล้ายๆกับโรนัลโด R9 อ่ะคนดู ถ้าจังหวะสับในโหมด Head to Head เนี่ยลาอูอ่ะสับเร็วสุดแต่จังหวะการง้างเท้ายิงเนี่ยนะพี่โดกับทางด้านของ R9 อ่ะง้างเท้ายิงเร็วนะคนดูนะลาอูง้างเท้าไม่ค่อยแบบ ยิงมันช้านะครับผมง้างเท้ายิงช้าแต่ว่า ทางด้านของ speed มันเร็วนะครับผมนะก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะ จ่ายสั้นมาฮะโอลิเวอร์คานบอลอยู่ที่โรเบโตคาร์ลอสเจอราร์ดจ่ายมาที่พาเวลเนเวตครับผมเดียวปิโล CR7 โดนประกบอยู่ฮะดูยับสตามเดียวคนดูดูมันไล่ดิ เนี่ยฮะ ดูมันบีบ โอ้โหบีบยันแบ็กอะคนดู ยับสตามทุ่มมาที่ทางด้านของสตีเฟนเจอราร์ดก็จบครึ่งแรกไปฮะโดนนำไป1ลูกนะครับผมนะ1-2เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลัง ฝั่งเราได้เคลียร์บ้างฮะรอบนี้เคนนี่ดันกริดราอู แฝงรายการฮะบอลอยู่ที่กลางสนามครับผม จ่ายออกมาที่ทางด้านของจอห์นอาเนลิเซ่ บุกมาทางฝั่งซ้ายแล้วม้วนหรือเปล่า ไม่ม้วนฮะเปิดเลยติดฟิลิปลามครับผม ออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมฮะ เปิดโค้งๆมาซาบี้โขกไปหนึ่งทีแบ็คแฮมถึงก่อนครับผม ยังไม่พ้นขีดอันตรายแฟงไรกาจังหวะนี้ซัดเรียบร้อยฮะตีเสมอจนได้2-2จากแฟงไรกาครับผม3ทหารเสือเนเธอร์แลนด์นะฮะ ไรกาดกุลิตฟานบัตเทนนะครับผมมากันครบเลย เน่ดูดิโอ้โห ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งฮะเซฟแล้วแต่ว่าลูกมันยิงแรงนะผมนะ ตรงข้ามได้เขี่ยบ้างฮะทำเกมขึ้นมาใหม่ครับผม เจอลาดจ่ายมาที่ทางด้านของโรเบโตคาร์ลอส 4 อาเซียนโอ้โหยิงไกลอีกแล้วครับผมพี่โดนี่คือมึงกะจะลักไก่ยิงไกลอย่างเดียวเลยหรือเปล่าวะเนี่ย เจาะยากนะผมนะยับสตัมนี่ไล่บีบไล่เพจอย่างเดียวเลยฮะแล้วก็เอียโร่นะครับผม พี่โดนี่คือแบบไม่บุกแม่งแล้วยิงไกลแม่งเลย อาเนริเซเติมขึ้นมาจากฝั่งซ้าย จังหวะกระชากม้วนกลับมาหนึ่งทีฟิลิปลามถึงก่อนครับผมตัวเล็กพริกขี้หนูฮะตัวนี้ เฟอร์นันโดตอเรสโดนปั๊มออกด้านข้างไปเป็นลูกทุ่มฮะ อ้าวไม่ทุ่มแล้วครับผมเสียฟาวเฉยเลยเปิดยาวมาครับผมฟิลิปลาม เมื่อกี้มันฟาวอะไรวะคนดูจังหวะการเข้าปะทะเหรอ เฮ้ยมัน ไม่น่าฟาวนะฟาวเหรอวะเข้าข้างหลังอ๋อสงสัยเข้าข้างหลังนะฮะ สงสัยเข้าข้างหลังเมื่อกี้ เข้ามือที่โบกุตัวครับผม สาดยาวมาฮะ โขกไปหนึ่งที เดวิดแบ็คแฮมจ่ายมาจังหวะนี้ CR7 เอาอีกแล้วโอ้โหจิ้มได้ฮะสวย เยโร่ครับผมเนี่ยสังเกตด้วยไหมสตัมจะเป็นตัวที่อยู่สูงกว่าตลอดเลยนะท่านผู้ชม แล้วจะเป็นเอียโร่ที่อยู่ต่ำกว่านะฮะ ยังดีว่าเอียโร่จิ้มทันนะฮะเกือบโดนนะผู้ชม โอ้ของแท้เลยตัวนี้ยืนคู่กันสรุปเล่นได้นะครับผมนะสรุปเล่นได้นะฮะเติมเกมสูงทั้งคู่แต่ถ้าจับยืนคู่กับสตัมมันสูงกว่าไง เนี่ยสตัมนี่ยันแบบ CDM เลยอะ ฉีกออกแบ็คด้วยนะครับผม มายืนตำแหน่งคาฟูไปเลยตอนนี้ สกัดทิ้งไปก่อนฮะ บอลอยู่ที่แฟรงค์ไรการ์ดครับผมจังหวะสวนกลับจังหวะนี้บอลอยู่ที่สตีเฟนเจอราร์ดกลับไปที่แฟรงค์ไรการ์ดไรการ์ดกระชากขึ้นมาแล้วโดนจี้อยู่จ่ายมาไม่ล้ำด้วยเคนนี่ดันกิตเรียบร้อยฮะนาทีบาปครับผม3-2จากเคนนี่ดันกิตตำนานลิเวอร์พูลเลยนะครับผมคนนี้ฮะ แล้วเป็นเจ้าพ่อ manager ด้วยไง โอ้โห2เจโบเลยฮะ4สูบดูมันวิ่งดิแล้วไม่ล้ำด้วยครับผมจ่ายสวยยิงสวยมากลูกนี้ นาทีบาปเลยครับผม มีการเปลี่ยนตัวแต่ก็ไม่น่าจะทันแล้วนะฮะสกอร์นี้ ตรงข้ามได้เคลียร์ฮะ กรรมการเป่านกหวีดจบเกม 3-2ครับผมนี่หลอดพลังงานนะฮะเหลือประมาณครึ่งหลอดนะคนดู เติมเกมสูงเหมือนเดิมครับผมสำหรับ AI เนาะใครที่อยากรู้ว่าขึ้นสูงลงต่ำอะไรยังไงนะฮะเข้าบอลโคตรดีครับผม ยิง4ตรงกรอบ3ได้3ประตูนะฝั่งตรงข้ามยิง5ตรงกรอบ3ได้แค่2ประตูครับผมครองบอล51-49แล้วก็ความแม่นยำ83-89นะคนดูนะ ถือว่าโหดเอาเรื่องเลยนะครับผม เนี่ยฮะ จะเป็นทางด้านของเอียโล่นะคนดูที่เล่นเกมรับได้ดีกว่านะครับผมสตัมเป็นตัวสายเกมบุกเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็จังหวะการแบบวิ่งเข้า tackle นะครับผมเข้าบอลแม่นเข้าบอลแรงนะคนดูนะแต่บางจังหวะหลุดแล้วก็คือหลุดเลยนะครับผมต้องระวังแค่นั้นเองเนี่ยจังหวะการจิ้มบอลมันถือว่าโอเคเลยนะฮะ ไม่ธรรมดานะผมไม่แย่ไม่แย่ เนี่ยฮะ แต่มันจะเข้าบอลพรวดเข้าบอลแรงหน่อยแค่นั้นเองใครที่ไม่ได้ติดขัดอะไรตรงนี้ก็จัดไปได้เลยนะครับผมสไตล์เดียวกันกับลูซิโอเนาะอยากให้ผมรีวิวตัวไหนอีกก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถามคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับตัวไหนที่ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปรีวิวให้เรื่อยไม่ต้องห่วงเลยเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม